ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีเกมประเภท NFT ออกมามากมาย และส่วนใหญ่ก็มักจะเจ๊งไปตามกาลเวลา บางเกมก็ไปไม่รอด ในขณะที่อีกหลายๆเกมก็เหมือนทำมาหลอกคนซะด้วยซ้ำ โดยเกม NFT ส่วนใหญ่มักจะออกมาแนวคล้ายๆกับเกมมือถือ ซึ่งมันมักจะเป็นเกมฟอร์มเล็ก หรือไม่ก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยซับซ้อนมาก แต่เกมที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้กลับมีความแตกต่างครับ ทั้งด้านรายละเอียดและ gameplay นั่นคือเกม Off the Grid ก่อนจะเข้าเรื่องเรามาแวะทำความเข้าใจกันสักหน่อยครับ ว่าเกม NFT นั่นคือเกมอะไร และมันมีที่มาเป็นยังไงกันนะ เกม NFT หรือ Non-Fungible Token คือเกมที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อให้ผู้เล่นสามารถเป็นเจ้าของไอเทมในเกมได้ เช่นตัวละคร อาวุธ ที่ดิน หรือไอเทมอื่นๆ ในรูปแบบ NFT ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่ไม่สามารถทดแทนกันได้ และบันทึกความเป็นเจ้าของบนบล็อกเชนทำให้สามารถซื้อขายและแลกเปลี่ยนได้อย่างปลอดภัย ผู้เล่นบางคนสามารถสร้างรายได้จากการเล่นเกมเหล่านี้ ผ่านการสะสมหรือซื้อขาย NFT และโทเค็นในเกม เราจะรู้จักเกมพวกนี้ในชื่อที่ว่า Play to Earn โดยเกมที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวจุดกระแส NFT ก็คงเป็นเกม Crypto Kitty เกมที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชน Ethereum ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยบริษัท Dapper Lab จากแคนาดา ตัวเกมสามารถเลี้ยงและผสมพันธุ์แมวได้ ซึ่งแมวแต่ละตัวจะมีลักษณะ ดี เอ็น เอ พิเศษ และรูปลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร โดยผู้เล่นสามารถซื้อ ขาย และผสมพันธุ์ เพื่อสร้างแมวตัวใหม่ หรือจะรับซื้อเป็นของสะสมก็ได้ และทำให้ผู้คนเริ่มเห็นศักยภาพของ NFT ในวงการเกม จากกระแสของ Crypto Kitty ทำให้ในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ เกม NFT เริ่มพัฒนาแนวคิด Play to Earn ซึ่งให้ผู้เล่นสามารถสร้างรายได้จากการเล่นเกม เช่น Axie Infinity ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด และกลายเป็นเกม NFT ที่ประสบความสำเร็จในช่วง สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งผู้เล่นก็สามารถหาเงินได้จากการเลี้ยงและต่อสู้กับตัว Axie ที่เป็นสัตว์เลี้ยง NFT ได้ เกมเหล่านี้ใช้โทเค็นเพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจภายในเกม ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ช่วงนี้ NFT และ Metaverse ได้รับความสนใจอย่างมากจากนักลงทุนและบริษัทเกมใหญ่ๆ เช่น Ubisoft และ
Gaming in the metaverse is going to span from immersive experiences in fantasy worlds to bringing simple games into our everyday lives in common
Square Enix โดยพวกเขาได้เริ่มทดลองนำ NFT เข้ามาในเกม เกมอย่าง The Sandbox Decentraland และ My Neighbor Alice นำเสนอแนวคิด Metaverse ที่ผู้เล่นสามารถเป็นเจ้าของที่ดินเสมือน และสร้างเนื้อหาของตัวเองได้ อย่างไรก็ตามก็มีการถกเถียงเกี่ยวกับความยั่งยืนของโมเดล Play to Earn และความกังวลเรื่องการเก็งกำไรและสิ่งแวดล้อม เนื่องมาจากการใช้พลังงานสูงของบล็อกเชนบางตัว อีกอย่างเกม NFT บางเกมก็บังคับให้ผู้เล่นต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้น แถมค่าเงินของ NFT กับโทเค็นก็มีความผันผวนที่สูงมากๆ และที่แย่ที่สุดก็คือความเสี่ยงจากการหลอกลวงกับโปรเจกต์ที่ไม่ยั่งยืน ในส่วนตรงนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเคสดังๆในบ้านเราแล้วกันนะครับ นั่นคือ Crypto Ronin NFT Crypto Ronin NFT คือโปรเจกต์เกม NFT รูปแบบ Play to Earn ที่เปิดตัวโดยคุณปื้ม วี อาร์ Soul ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแนวคิดการสร้างตัวละคร NFT จากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังหลากหลายวงการ เช่นติ๊กชีโร่ ก๊อฟพิชยะ บี้เดอะสกา เดอะดวง หรือคุณเบลขอบสนาม โดยมีการนำตัวละครเหล่านี้ไปจำหน่ายในรูปแบบ NFT Profile Picture ผ่านแพลตฟอร์ม OpenSea และ Bitkub โปรเจกต์ถูกประชาสัมพันธ์ว่า Special NFT เหล่านี้จะนำไปใช้ในเกม และสามารถสร้างรายได้ได้จริง พร้อมแผนพัฒนาเปิดตัวเกมในไตรมาสที่ สอง ปี สองห้าหกห้า แต่ตัวเกมก็ประสบปัญหาและดราม่ามากมายก่อนที่เกมจะเปิดให้เล่นซะอีกครับ ทั้งมีการขาย NFT ล่วงหน้า และการระดมทุนจากผู้ร่วมโปรเจกต์เป็นเงินรวมกว่า สิบห้า ล้านบาท และแม้จะประกาศเลื่อนเปิดตัวเกมหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่มีเกมให้เล่นจริงสักที ผู้ลงทุนและผู้ซื้อ NFT ไม่สามารถเข้าเล่นเกมได้ตามที่สัญญาไว้ และแทบจะติดต่อทีมงานไม่ได้เลย แถมไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนด้วย จากเหตุการณ์นี้ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัท Bitkub ได้ถอด Crypto Ronin ออกจาก Register Project อย่างเป็นทางการ โดยระบุว่าไม่ใช่โครงการที่รับการยอมรับอย่างเป็นทางการของ Bitkub Chain เหตุการณ์นี้ทำให้เหล่านักลงทุนจำนวนมาก รวมตัวแจ้งความเอาผิดบริษัท วี อาร์ Soul และคุณปื้ม ในข้อหาฉ้อโกงและหลอกลงทุน โดยล่าสุด ทนายฝั่งคุณปื้มระบุว่ากำลังพิจารณาคืนเงินให้กับผู้เสียหายบางราย ที่ลงทะเบียนผ่านข้อมูล Wallet นี่ก็น่าจะถือเป็นดราม่าใหญ่ที่สุดของฝั่งเกม NFT ของประเทศไทย แต่ทั้งนี้ด้านดีๆ หรือเกมที่มันได้ตังค์จริงมันก็มี และโดยส่วนตัวผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง NFT จึงไม่ขอลงลึกมาก แค่นำมาเสนอให้ทุกๆคนได้รับฟังเท่านั้นเอง แล้วก็มาถึงพระเอกของคลิปนี้ กับเกม NFT ที่ผมมองมันดูน่าเล่นสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลย และที่ผมบอกว่าน่าเล่น ไม่ได้แค่หมายถึงเรื่องที่มันเป็น Play to Earn แต่ผมหมายถึง gameplay ของมันที่ดูจริงจังมากกว่าการที่จะเป็นแค่เกม NFT Off the Grid เป็นเกมแนว Battle Royale ที่พัฒนาโดย Gunzilla Game สตูดิโอเกมที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้กำกับชื่อดังอย่าง Neill Blomkamp ผู้กำกับภาพยนตร์ District ไนน์ และ Elysium ตัวเกมนำเสนอโลกอนาคตแบบไซเบอร์พังก์ที่เต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นและการต่อสู้สุดเข้มข้น ผู้เล่นจะได้ดำดิ่งสู่เกาะ Teardrop Island สถานที่ที่เต็มไปด้วยสนามรบขนาดใหญ่ ที่สามารถรองรับผู้เล่นได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทั้งในโหมด PVP และ PVE โดยผสมผสานการต่อสู้แบบยิงปืน กลยุทธ์ และการสำรวจเข้าไว้ด้วยกัน Off the Grid ตั้งอยู่ในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทหารรับจ้าง ที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดบนเกาะ Teardrop ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับและอันตรายมากมาย เรื่องราวของเกมมีกลิ่นอายของภาพยนตร์ไซเบอร์พังก์ที่เน้นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มอำนาจเพื่อแย่งชิงทรัพยากร ผู้เล่นต้องสำรวจ ค้นหาอาวุธ และทำภารกิจ เพื่อรวบรวม Hex ที่เป็นกล่องไอเทมภายในเกม ซึ่งสามารถแปลงเป็น NFT ได้ โลกเกมถูกออกแบบอย่างประณีตด้วยกราฟิกที่สวยงามและรายละเอียดที่สมจริง ตัวละครและสภาพแวดล้อมภายในเกม มีสไตล์ที่รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ไซไฟ เช่น Blade Runner และ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด Off the Grid นำเสนอประสบการณ์เล่นที่หลากหลาย ทั้งโหมด Battle Royale ที่มีผู้เล่นมารวมกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยจะถูกปล่อยลงเกาะ Teardrop เพื่อต่อสู้กันเองในโหมด พี วี พี หรือจะร่วมมือกันในภารกิจ พี วี อี ผู้เล่นต้องค้นหาอาวุธ อุปกรณ์ และทรัพยากร เพื่อชีวิตรอดและกำจัดศัตรู ตัวเกมมีระบบ Dynamic Event ที่เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและภารกิจในแต่ละรอบทำให้ทุกเกมมีความหลากหลายและคาดเดาไม่ได้ ระบบการปรับแต่งตัวละคร ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละครด้วยสกิน อาวุธ และอุปกรณ์ที่ได้จากในเกม หรือผ่านการซื้อ เอ็น เอฟ ที ระบบ Cybernetic Augment ช่วยผู้เล่นสามารถติดตั้งส่วนเสริม เช่นแขนกลหรือขาเทียม เพื่อเพิ่มความสามารถพิเศษ เช่นการวิ่งเร็วขึ้น หรือการมองเห็นศัตรูผ่านกำแพง การผสมผสาน พี วี พี และ พี วี อี นอกจากต่อสู้ผู้เล่นคนอื่นแล้ว ผู้เล่นยังต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ควบคุมโดย เอ ไอ และทำภารกิจเพื่อรวบรวม Hex โดยภารกิจ พี วี อี เช่น การปล้นคลังทรัพยากรหรือกำจัดบอส ซึ่งจะให้รางวัลที่สามารถแปลงเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ และตัวเกม Off the Grid ก็มีระบบ Narrative Gameplay ที่ผู้เล่นสามารถเลือกเส้นทางและตัดสินภายในเกมได้ เพื่อปลดล็อกเนื้อหาเสริมเพิ่มเติม ซึ่งเป็นจุดเด่นที่หาได้ยากในเกม Battle Royale อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของเกมเกมนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นระบบ เอ็น เอฟ ที และ Play to Earn Off the Grid นำเทคโนโลยีบล็อกเชนและ เอ็น เอฟ ที มาใช้ โดยใช้การ Z Blockchain ที่พัฒนาบน Avalanche Layer เพื่อจัดการธุรกรรมและความเป็นเจ้าของไอเทมในเกม ในตัวเกมจะมีกล่อง Hex กล่องไอเทมที่ผู้เล่นสามารถเก็บได้จากการทำภารกิจหรือชนะการแข่งขันในเกม โดย Hex สามารถแปลงเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ ซึ่งอาจเป็นสกินอาวุธ ชุดเกราะหรืออุปกรณ์พิเศษที่มีมูลค่า ผู้เล่นจะสามารถซื้อ ขาย หรือแลกเปลี่ยน เอ็น เอฟ ที เหล่านี้ได้ในการ Z Marketplace โดยใช้โทเค็นกัน ผู้เล่นสามารถสร้างรายได้จากการเล่นโดยการขาย เอ็น เอฟ ที หรือโทเค็นกันที่ได้รับภายในเกม แต่กระนั้นตัวเกมก็ออกแบบมาให้การซื้อขาย เอ็น เอฟ ที เป็นเพียงแค่ทางเลือก ไม่มีการบังคับ ทำให้ผู้เล่นที่ไม่ได้สนใจบล็อกเชนก็ยังสามารถสนุกกับเกมได้โดยที่ไม่ต้องลงทุน ตัวเกมมีความยืดหยุ่นและเปิดโอกาสให้ผู้เล่นทุกๆคน ผู้เล่นสามารถเลือกที่จะเก็บ Hex ไว้ในเกม เพื่อเพิ่มความสามารถ หรือแปลงเป็น เอ็น เอฟ ที เพื่อขายใน Marketplace ระบบนี้ช่วยให้เกมดึงดูดผู้เล่นทั้งผู้เล่นทั่วไปและนักลงทุนที่สนใจใน เอ็น เอฟ ที โดยณปัจจุบันตัวเกมยังอยู่ในช่วง Early Access โทเค็นกันเองก็ยังอยู่ในเครือข่ายทดสอบ และจะถูกรีเซ็ตเมื่อเกมเปิดตัวเต็มรูปแบบ เพราะงั้นใครที่จะลงทุนเกมนี้ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ในอนาคต Off the Grid ก็คงมีแผนเปิดตัวเต็มรูปแบบในปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันยี่สิบหก นี้แหละครับ ด้วยคาดว่าจะมีการอัปเดตเนื้อหาครั้งใหญ่ เช่นการเพิ่มโหมดใหม่ ตัวละครใหม่ และการขยายระบบบล็อกเชนให้รองรับผู้เล่นทั่วโลกมากขึ้น การที่เกมเกมนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Neil Blomkamp และทีมพัฒนาที่มีประสบการณ์ ทำให้มีความเป็นไปได้ที่ Off the Grid จะกลายเป็นหนึ่งในเกม Battle Royale ชั้นนำที่มีอิทธิพลในวงการ เอ็น เอฟ ที ก็ได้ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดได้เลยนะครับ ที่ Steam อ๋อแต่ระวังเรื่องสเปคด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ เอาจริงๆไม่นับเรื่อง เอ็น เอฟ ที ตัวเกมก็สนุกใช้ได้เลยนะครับ คือมันเป็นเกมที่เราสามารถนั่งเล่นเพลินๆได้เลย และถ้าโชคดีเปิดได้ของดี ก็มีสิทธิ์เอาไปแลกเป็นเงินได้ด้วย ก็หวังว่าต่อออกมาเป็นเกมจริง จะไม่มีอะไรแปลกๆ หรือทำระบบเติมเงินเข้าไปนะครับ ไม่งั้นก็คงโดนด่ายาวๆแน่นอน ก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเหล่าสมาชิกทั้งสี่ท่านนี้ด้วย ที่สมัครเข้ามาเป็นครอบครัว จี จี Gamer ของเราด้วยครับ ขอบคุณจริงๆ และหากใครอยากสนับสนุนช่องนี้ของผม ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ชามะนาวแก้วเดียวเท่านั้น ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ